ลุงถ่ายคลิปนะ อ๋อนึกว่าจะถ่ายคลิป
ดูหนัง
เขาถ่าย เขาถ่ายแดง ใช่ด้วย
ถ่ายทอดสดบอลโลก อาร์เจนตินาเจอเยอรมัน รอบต่อไปบราซิลเจอกับโครเอเชีย ฮ่าฮ่า ใครๆก็รู้ว่ากะเพราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กะเพราหมูสับซะด้วย คลีโอเมสซี่เมืองไทยครับลิโนเมสซี่เมืองไทยครับไม่จ่ายครับจ่ายลิกิเม่ครับไม่จ่ายครับโอ้โหเลี้ยงลากเลี้ยงกระชากไปนะครับโอ้โห